สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแชลเทีย ไฮเปอร์ Max นะครับอักราขอบคุณครับ ไอ ดี ของคุณเดียวอ่าส่งมาให้รีวิวนะคือปั้นแชลเทีย Max อ่ะเดี๋ยวผมขอดูสักนิดหนึ่งนะว่าแบบกบมีเหลือเยอะหรือเปล่านะครับหรือว่าอ่ามีความชื่นชอบเป็นพิเศษ อ่ะก็ถือว่ากบเหลือเยอะนะแล้วก็คิดว่าน่าจะชื่นชอบส่วนตัวนะเพราะว่าได้สองทีมนะครับของคุณเดี่ยวดูแล้วเนี่ยในรอบโคโรโบรีซีโร่นะครับคือได้ปั้น max หมดเลยนี่ทั้งแรมครับเบียทริสคือเรียกได้ว่าน่าจะเป็นสาย <laughs> waifu อยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็เลยเรียกได้ว่าน่าจะค่อนข้างชอบส่วนตัวนะครับ อันก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับ Lady Ann นะรับเติมเกมนะครับซื้อขายหรือฝากขาย ไอ ดี นะต้องเพจ Lady Ann เลยนะครับเติมเกมนะครับก็ทั้ง Android แล้วก็ iOS iOS นี่มีจำนวนจำกัดนะรีบติดตามเพจเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดมีโควต้า iOS มาเนี่ยก็มันจะมีจำนวนจำกัดนะครับอ่ะส่วน ไอ ดี นะครับมีราคาตั้งแต่ราคาทั่วไปหลักร้อยอ่ะจนถึง ไอ ดี เทพระดับตำนานหลักแสนนะครับก็ซื้อขายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะใครจะฝากขาย ไอ ดี ระดับเทพๆก็ทักแชทไปที่เพจของ Lady Ann ได้เลยอ่ะเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ status ของชาวเทียนะครับคือเป็นคือเป็นตัว damage ไฟอ่ะหลายคนต้องการแบบนี้นะครับแต่ว่าพอมาเป็นตัวรองปุ๊บอ่ะแน่นอนความเก่งกาจลดลงเยอะนะอ่าซึ่งในในอนิเมะเนี่ยถือว่าตัวเขาค่อนข้างจะเก่งอยู่เหมือนกันในช่วงซีซั่นหนึ่งเนี่ยได้สู้กับท่านไอเกือบจะชนะได้อยู่เหมือนกันนะคือเรียกได้ว่าตัวนี้จริงๆเนี่ยในอนิเมะก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่ไม่น้อยอ่ะแม้ว่าอ่าระดับนะครับจะยังไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอมาเป็นอนิเมะปุ๊บเนี่ยในอนิเมะเนี่ยถือว่าเก่งอยู่นะครับแต่พอมาเป็นในเกมปุ๊บเนี่ยก็ตามที่เห็นนะคือมาเป็นตัวรองปุ๊บก็อาจจะคาดหวังอะไรมากไม่ได้นะครับเป็นว่องไวไฟนะครับมีพลังโจมตีกาย ไฮเปอร์ Max นะครับอยู่ที่ล้านสามอ่ะเยอะอยู่เหมือนกันนะพลังชีวิต Hyper Max อยู่ที่ห้าล้านสองอ่าก็พอได้นะครับตำแหน่งยืนครับก็ถือว่ายืนในกลุ่มข้างหน้าสองร้อยสี่สิบห้านะครับเคลื่อนที่นี่ถือว่าไวเลยนะเก้าสิบเก้านะครับความเร็วในการโจมตีพอใจได้เลยครับ cooldown Ranger ปกติ Ultra เก้า Hyper สิบสาม Max หารครึ่งนะครับและธาตุใช้น้อย อ่ารอบนี้นะครับคู่เทพใช้ได้เยอะนะครับคู่รองใช้ได้น้อยนะครับแต่ว่าคู่รองไม่ได้มีค่าแฝงอ่าทำค่าฟงค่าแฝงอะไรไม่ได้นะคือถ้าจะทำ max นี่คือต้องใจรักจริงๆอ่าหรือว่ากบมีเยอะนะครับหรือว่าเอาไปใช้เป็นตัว buff วิ่งนะครับ buff คะแนนในรอบนี้โอเคอยู่เหมือนกันนะอ่ะ skill หนึ่งครับ damage ยี่สิบแปด เท่านะครับเปลี่ยนศัตรูธาตุไม้เป็นไร้ธาตุอ่ะตรงนี้ผมบอกแล้วว่าอ่าตรงเปลี่ยนธาตุอะไรก็ตามเป็นไร้ธาตุเนี่ยผมมองว่ามันมันหวังผลยากอ่ามันเห็นผลได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคล้ายๆกับแบบการก๊อปปี้แบบนี้มันก็กันได้แค่แป๊บเดียวนะไม่ได้ทำได้ตลอดนะฉะนั้นผมมองว่าถือว่าเป็นกลุ่ม skill ที่อ่าค่อนข้างนำมาทำก็คือหวังผลยากนะครับอ่า skill ใบอันนี้โอเคแต่ไม่ทะลุนะอ่า skill นี้กว้างแค่สองร้อยหกสิบจุดเท่านั้นไม่ได้มีการข้ามอะไรด้วยนะ cooldown skill ก็สิบสองวิคือปกติคือปกติจริงๆไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับอ่ะส่วน skill สองครับอัญเชิญบริวารอันนี้ดีหน่อยนะที่ buff หน้าป้อมอ่ารอบนี้คู่รอง buff หน้าป้อมหมดเลยนะครับ อ่าหลบหลีกหลบ skill buff วิ่งอ่าอย่างที่บอกว่าอ่า buff วิ่งนะก็ไปใช้ในด่านวิ่งได้อ่าซึ่งตัวนี้ก็อ่า buff ของเดือนครับก็มีอ่า buff เพิ่มนะครับอ่า buff เพิ่มคะแนนนะครับในด่านวิ่งนั่นเองนะครับอ่ะ skill นี้ buff หน้าป้อมกว้างสามร้อยสิบจุด cooldown skill ultra สิบสอง hyper เก้านะครับ อ่าตัวนี้ความสามารถ hyper นะครับเป็นการลบล้างค่าต้าน skill ของธาตุไม้ อ่าการใส่เกียร์นะเป็นสายว่องไวอาจจะใส่ปืนพาเนต sniper ก็ได้อ่าตำแหน่งยืนจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับหรือว่ามีคาถาคริสต์มาสก็ใส่ไปเลยมีเกียร์ดีก็ใส่ตามนั้นครับอ่าช่องกลางครับอ่าถ้าเกิดช่องแรกมีพลังชีวิตอยู่แล้วช่องกลางก็เป็นรองเท้าก็ได้นะครับอ่าหรือว่าเป็นชุดซานต้าก็ได้นะช่องสุดท้ายเป็นกระดิ่งหรือกระเป๋าก็ได้นะครับอ่าตามเกียร์ที่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันที่ stage หลักดูก่อนว่า skill จะสวยงามสักแค่ไหนอ่าการใช้งานจะหวังผลเป็นยังไงได้บ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับเน้นย้ำนะไม่ได้มีการทำค่าแฝงอะไรได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นคู่รองนะความสามารถก็ไม่ได้เหมือนรอบ D Zero อันนี้เสียดายอยู่เหมือนกันนะคือถ้าเกิดได้ความสามารถเหมือนรอบ D Zero เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันหวังผลได้นะคือปั้น max เนี่ยอย่างน้อยก็ใช้ประโยชน์ทางความสามารถ hyper ได้แต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็ถ้าจะใช้งานจริงจังก็ยังไม่ได้แนะนำนะครับอ่ะ buff หน้าป้อมเอฟเฟกต์ขึ้นช้าหมุนตัวนานไปหน่อยอ่ะ damage skill ถือว่าไว เฮ้ยดีนะ damage skill ถือว่าเท่ไวและดี นะครับแต่ว่า damage ก็อาจจะไม่ได้หนักอะไรมากมาย นี่ประมาณ สามสี่ ทีถึงจะครึ่งหลอดนะแต่อย่างที่รู้กันนะครับว่าตัว damage ไฟเนี่ยหายากนะครับซึ่งหลายคนก็จะบอกว่าเป็นเป็นธาตุลูกเมียน้อยไหมตัวเกมอวยค่อนข้างจะอวยแต่ธาตุไม้นะครับคือธาตุไม้มีแต่ตัวเก่งๆนะธาตุไฟทำออกมาก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เก่งก็ไม่สุดบ้างสุดก็แป๊บเดียวบ้างอะไรประมาณนี้ เออฉะนั้นผมว่าสวยงามมากนะจริงๆนะนี่สาวน้อยแวมไพร์นะครับผมว่าสวยงามแล้วก็อ่า skill สวย ดูดีนะคือน่าเก็บสะสมนะใช้คำนี้แล้วกันนะน่าเก็บสะสมนะครับ อ่าส่วนอื่นก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษอ่ะเดี๋ยวทดสอบให้ดูว่ามีการข้ามไหม อ่าเดี๋ยวดูนะด่านนี้คือจะทดสอบง่ายมากว่า Ranger เนี่ยมันยืนรอดด้วยตัวเองได้ไหมคือถ้าเกิด มันยืนไม่ได้เนี่ยก็เป็นตัวที่อาจจะดูเปราะๆนิดนึง อ่าเดี๋ยวรอให้ศัตรูเดินมาใกล้ๆสักนิดนึงนะครับอ่ะมาครับ นี่มัวแต่หมุนล่มอยู่นั่นแหละเอฟเฟกก็ไม่ขึ้นนะคือถ้าเกิดหมุนล่มแล้วเอฟเฟกขึ้นเลยก็โอเคนะอันนี้คือกว่าเอฟเฟกจะขึ้นนะครับอ่าแต่ว่า damage ไวข้อดีคือ damage เท่และไวมากไม่ได้มีการข้ามนะดูนะว่าตีแต่กลุ่มข้างหน้าอย่างเดียว นี่ อ่าตีแต่กลุ่มข้างหน้าอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรเลยครับแล้วก็ damage เหมือนจะยัง เออมีมีมีสะเก็ดข้ามไปเล็กๆน้อยๆเออมีมีหลุดข้ามไปบ้างนิดๆไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับ เออนะครับอ่ะมีอยู่เหมือนกันนะจังหวะที่แบบว่าข้ามไปเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ามีให้เห็นบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นอัลกอริทึมหลักคือถ้าเกิดเป็นอัลกอริทึมหลักเราจะเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยมันข้ามแบบจริงจังอ่ะเบื้องต้นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ทดสอบแบบสนุกสนุกนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเนื่องจากว่า Ranger ครับเป็นอ่าตัวรอง อ่าเป็นตัวรองนะครับก็ ไม่ค่อยคาดหวังความเก่งอะไรได้มากนัก อ่ะผมทดสอบกับ ท่านอายเลยนี่คู่นี้เคยต่อสู้กันตอนซีซั่นหนึ่งนะท่านอายเกือบจะแพ้อยู่เหมือนกันนะอ่ะสนุกสนุกครับ อ่าดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ธาตุเดียวกันนะ สู้ไม่ได้เลยครับ สู้ไม่ได้เลยคือสู้ไม่ได้เลยนะครับ เอออ่ะแต่ว่าทางนั้นเขามี buff อมตะนะ มี buff อมตะก็อาจจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ่ะไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ คืออย่างท่านไอแล้วแต่คนชอบนะเอาจริงๆนะคือบางคนก็จะบอกว่า ไม่เก่งไม่ชอบข้ามเลยไม่ต้องคิดเยอะปล่อยให้คนที่เขารู้สึกว่าดีใช้งานดีครับให้เขาใช้นะ อ่าทางนั้นก็ ไฮเปอร์ max นะครับเพราะว่าเป็น ไอ ดี สามอ่ะเพิ่งเปิดได้เดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวกันนะ นี่ท่านไอนะครับ นะถ้าเกิดวัดกันตัวต่อตัวแบบนี้มันจะค่อนข้างเห็นชัดนะครับว่า <laughs> สู้ไม่ได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมหาตัวเก่งๆที่ดูแล้ว น่าจะจัดมาแล้วแบบ สู้ได้ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะถ้าสู้ไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ อ่ะ ไอ ดี สามต่อเนื่องครับ นี่จัดให้นะครับเป็นบราวน์ล็อกนะครับ นี่เพราะว่าเล่นตัวต่อตัวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเปราะบางแล้วก็มักจะแพ้นะครับแต่ว่าเล่นเป็นทีมนี่คนละเรื่องนะเป็นตัว damage หายครับ damage หาย damage หายเลยนะครับ คือยิงศัตรูหายนะไม่ใช่ว่าแบบ damage หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ นี่นะครับฟาดไปเปราะบางนี่ยิงเขาเข้าอยู่กันแต่เราโดนก็โดนหนักมากคือโดนง่ายครับเป็นตัวที่โดนง่ายมากจริงๆนะครับเออในอนิเมะก็เขาถูกตั้งค่าเอาไว้ว่าแบบ เป็นผู้หญิงที่แบบว่าออกจะแบบ เออแนวแนวนั้นนิดนึงนะอ่าคล้ายๆกับตัวอัลเบโดนะครับคือมันเป็นเนื้อหาในอนิเมะนะว่าแบบอ่าคนสร้างเขามีเขียนเอาไว้นิดนึงนะครับว่านั่นแหละอ่ะใครติดตามดูก็จะรู้นะจริงๆเรื่องนี้ก็มีแอบติดเรทอยู่เหมือนกันนะ อ่าแต่ว่าเนื้อหาค่อนข้างสนุกเดี๋ยวผมค่อยไปติดตามดูนะครับคือผมเนี่ยดูผ่านๆตอนซีซั่นหนึ่งแล้วก็ไปดูซีซั่นสองนะครับ ก็ถือว่าสนุกนะเรื่องนี้แนะนำเลยครับอ่าหาดูได้นะครับใน Bilibili นะครับอ่าไอฉียี่ก็ดูได้นะครับแต่ผมดูใน Bilibili นะครับ อ่ะประมาณนี้ เออคือ หวังอะไรมากไม่ได้นะครับถ้าจะใช้ก็คือ อ่าภารกิจพิเศษอ่าเปิดได้นะคู่รองนะครับตัวของอ่าออร่านะครับอ่าออร่าออร่านี่เป็นผู้หญิงนะมีคนถามว่าคือคนสร้างเหมือนกันคือมันจะดูผิดเพี้ยนไปหน่อยอ่ะคนสร้างออร่าเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงแต่จับแต่งตัวเป็นผู้ชายอ่ะส่วนมาเร่เนี่ยเป็นผู้ชายแต่ถูกจับแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้คือเรื่องนี้มันจะมีกิมมิคความตลกเฮฮาความกวนอะไรของมันก็ไม่รู้นะเออท่านั้นก็ลองไปหาดูกันได้นะผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกนะครับอ่ะลองเล่นกันเป็นทีมดูนะครับนี่ครับท่านไอ ไฮเปอร์แม็กนะครับอ่ะลองเล่นกันเป็นทีมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างครับก็มี skill อะไรที่หวังผลได้บ้างก็คงจะมีหลบ skill ครับอ่าหลบ skill ครับส่วนหลบหลีกอันนี้ต้องบอกก่อนคือหลายคนจะเข้าใจผิดนะว่าอย่างเช่นอ่าลดความเสียหายจากทาง cri นะครับกับตัวอาเบโดนะครับกับตัวของท่านไอแบบนี้หรือไม่ก็เรมเอมิเลีย ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่ามันมาจากค่าแฝงมันไม่ใช่ cri ปกติถ้า cri ปกติช่วยได้นะครับซึ่งพวกเกียร์ ลด damage ทาง cri เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่ตัวบินกันอ่าเพราะว่าตัวกันบินส่วนใหญ่จะเป็นตัวกันบินที่ อ่าใส่ทาง cri ติด cri ครับอ่าเน้นการตี cri ใส่นะครับอันนี้คือลดได้ชัดเจนนะครับแต่ว่าไอ้ตัวพวกนี้มันเป็นค่าแฝงพิเศษ เออมันเป็นค่าแฝงพิเศษนะมันไม่ได้ตั้งใจให้ติด cri เพราะว่าผมทดสอบให้ดูตั้งแต่รอบอ่าเรมเอมิเลียแล้วนะครับว่าใส่เกียร์เกี่ยวกับ cri เข้าไปเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยแต่ถ้าเกิดใส่เป็นพวกอ่าพลังโจมตีนะครับอ่าพวกความเร็วในการโจมตีตีบวกศักยภาพอัปเกรดธาตุมันคือเป็นตัวเลขพลังโจมตีโดยตรงมันจะทำให้ตรงนั้นเนี่ยสูงมากขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับการติด cri นะมันเป็นค่าแฝงที่มายังไงก็ไม่รู้อาจใช้คำนี้ เออเหมือนตอนสมัยอ่า ตอนไทกะอย่างนี้อ่ะตอนไทกะเนี่ยเออเป็นไหวพริบติด cri ไม่ต้องใส่เกียร์ติด cri ไม่ต้องใส่อะไรเลยเขาติดเองนะติดเองโดยอัตโนมัติแล้วก็แรงกว่าปกติเยอะมาก อ่านะครับตีหนักมากตีแรงกว่าปกติเยอะจริงๆเลยนะ ซึ่งเหมือนกันครับ อ่าไปใส่นะครับพวก เกียร์นะครับพลังโจมตีนะครับ อ่าหรือตีบวกศักยภาพนะครับอันนี้มันจะทำให้แรงขึ้นได้ชัดเจนเลยนะครับ อ่าผมจะตาลีตาเหลือกปล่อยตัวออกมานะ โอ้โหโดนก๊อปปี้ครับ Ranger ของเขา Ranger ของเราดิกลายเป็นของเขาหมดเลยนะครับ เออดาวินชีในลีกแถวนี้ถือว่ายังค่อนข้างจะป่วนมากนะครับถ้าเราไม่มีตัวจัดการนะต้องใช้คำนี้ครับอะคริเริ่มมาอะคริเริ่มมามาจากไหนก็ไม่รู้เริ่มคริไป คริเข้าไปนี่เราใส่ตรงนี้ครับ แต่ว่าทางนั้นเขามี ตัวบั๊กครับเรมครับมีตัวบั๊กนะโอ้โห เดียโบครับเดียโบเอาไปไหนนะเดียโบโดนผลักน่าจะโดนผลักแน่นอนครับ โอ้โหโดนครับปล่อยตัวก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยผมอาศัยเรมกับเอมิเลียนะดูแล้วกันนะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะเพราะว่าผมผมจะเห็นอ่ามีคนจำนวนหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าเล่นมากี่วันแล้วนะถึงถึงได้บอกว่าเดี๋ยว Ranger ก็โดน nerf นะครับ คือ nerf อะโอเคแหละมัน nerf อยู่แล้วมัน nerf ตามปกติอยู่แล้วอยู่ที่ว่ามันจะ nerf เมื่อไหร่ nerf ตอนไหน nerf แล้วยังเก่งกว่าชาวบ้านไหมนะครับอ่าอย่างเรมเอมิเลียนะครับยัง cri อยู่เลยนะครับเออยังวางค่าแฝงยัง cri ยัง cri หนักอยู่เลยนะครับแต่ว่าอ่ามันอาจจะมีการโดนปรับนะครับแล้วก็ค่าแฝงที่ยืนนานนะครับ อ่าอันนี้คือยังมีตามปกติเลยนะครับโอ้นี่สู้ไม่ได้นะ โอ้โห cri ครับ cri อยู่เหมือนกันนะ cri ใส่เดียโบนะครับ นี่ดูครับฝั่งตรงข้ามนะตัว Ranger เขายังถือว่าค่อนข้างจะ โหดนะครับอันนี้ผมตีคนไทยเลยเนี่ยกราบขออภัยกราบขออภัย เออลืมลืมครับนึกว่า ไอ ดี ตัวเองนะลืมครับเอออันนี้เอา ไอ ดี นะผมคุณเดี่ยวมานะ อ่ะไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหดาวินชีพี่ก๊อปเยอะไปนะครับแล้วก็ตัว โอ้โหเขามีเอเรนด้วยนี่ว่าโอ้โหมีแต่ Ranger ตัวเถื่อนๆเลยนะครับอ่ะเราก็มีครับแต่ไม่ไหวนะ โอ้สู้ไม่ไหวครับ อ่ะมาอีกสองรอบอ่ะเดี๋ยวขอดูเกียร์เขาหน่อยดีกว่ามาดูกันสักนิดนึงนะครับ อ่าเกียร์นี่มาตรฐานเลยครับนี่อย่างที่บอกนะเกียร์ชิ้นนี้ได้ไปเนี่ยถือว่าเป็นของดีของหลายๆคนเลยนะครับ นี่ใส่เกียร์มาตรฐานหมดเลยนะครับ นี่โอ้ใส่ประยุกต์ก็เยอะอยู่นะโหตัวเขาดีเกียร์เขาดีนะ จริงๆของเราก็ดีนั่นแหละ แต่ว่าสู้ไม่ไหวนะครับ อ่ะโอ้โหเอาอีกแล้วว่าเจอเอมิเลียก็ยืนนานนะไอตัวนี้ก็ดีอ่ะขอหลีกเลี่ยงกันสักนิดนึง อ่ะขอเอาทีมแบบเบาๆสักนิดนึงนะอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ปรับทีมปรับเกียร์อะไรมากมายนะครับอ่ะมาทีมนี้ อ๋อแต่เราไม่มีตัวกันบินนะอ่ะลองดูลองดูนะครับ อ่านะครับทีมของคุณเดียวไม่มีตัวกันบินเลยนะคือยังเปิดไม่ได้เลยนะครับคือคาดว่าตู้เก้าปีก็เปิดไม่ได้เลย <laughs> สักตัวนะคือผมไม่เห็นในคลังเลยนะตัวกันบินนะครับ อ่าแต่ว่าลีกแถวนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะครับ อ่าบอดพัดก่อนมา ตัดไปครับ นี่ครับคือเรื่องของ Ranger โดน nerf อ่ะมันเป็นเรื่องปกตินั่นแหละแต่ว่า คืออย่างตอน Re:Zero เนี่ยถามว่ากว่ากว่าจะ nerf จนแบบว่าเห็นชัดว่าแบบเฮ้ยโดน nerf จะจัดอะ <laughs> กี่เดือนอะกี่เดือนอะจำได้ไหมล่ะเออผมไม่ต้องบอกก็ได้นะในคลิปผมทำให้ดูหมดนะครับแล้วก็บอกไปล่วงหน้าด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะโดนแบบไวขนาดนั้นนะครับคือโดนไปแค่เล็กน้อยเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยอ่ามันส่งผลนะครับต่อ raid boss โคโลโบนะครับแต่เดือนเดียวกันเขาก็ยังไม่ได้ปรับนะก็ยังแบบว่าตี cri เก้าสิบเก้า เวลเก้าสิบเก้าตันกันอย่างรวดเร็วเลยนะ เออนะครับอ่ะป้อมเราจะแตกอยู่แล้วครับ โอเคซ่อมป้อมก่อนครับ นี่ครับ คือมันไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้คือ Ranger ตัวไหนที่แบบเก่งพิเศษอะผมใช้คำนี้ว่า Ranger ตัวไหนที่มันเก่งพิเศษนะข้ามเดือนมาแล้วส่วนใหญ่ก็จะยังไม่โดนโดนก็โดนน้อยนะครับโดนก็ยังเก่งกว่าปกติเพราะว่าจุดเริ่มต้นคือ Ranger มันเก่งกว่าปกติคือผมเห็นคนพูดแบบเนี้ย บางทีทีมเขายังง่อยๆอยู่เลยนะหรือบางคนก็ไม่ได้เล่นนะเออบางคนก็เหมือนมาป่วนอย่างนั้นอะไม่ได้มีอะไรนะครับซึ่ง หลายตัวอ่าเราก็จะเห็นเอเรนอย่างเงี้ย รีไวอย่างเงี้ยบน top ตำนานยังติดอยู่เลยนะเออบางคนอาจจะมองว่า โอ้ยตัวเอเรนกระจอกใช้ไม่ดีรีไวตีไม่เข้าเลยอ่ะโอเคอาจจะมีผลเพราะว่าเกียร์เนี่ยโจมตี skill โดนแน่นอนแล้วอาจจะไม่มีนะครับหรือไปเจอทีมที่บอกว่าเขามีท่านนำเยอะอันนี้ก็ต้องเรียกว่ามันต้องมีผลอยู่แล้วล่ะซึ่งเขาก็ไปใช้ในทางอื่นก็ได้นะครับอ่าเช่นอ่าความสามารถ hyper อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ามีตัวบินขอหนีก่อนเมื่อกี้เกือบจะไม่รอดนะครับโอ้ดีเท่านี้ โอ้โหทองหนึ่งนี่ ตึงนะ ถือว่าตึงอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเอมิเลียเลมเจอแล้วไม่ค่อยอยากจะสู้เลยนะครับ อ่ะลองทีมนี้อ่ะจะได้ลองทีมดูนะเออท่านไอกับอัลเบโดนะครับบอกแล้วนะครับว่าค่าแฝงนะครับการทำค่าแฝงของไอกับอัลเบโดเนี่ยต้องทำในร่าง ultra ขึ้นไปเท่านั้นอ่าเก้าดาวก็ทำได้นะ อ่าวิธีการทำคลิปให้ดูไปหมดแล้วนะครับ อ่าซึ่งผมอย่างที่บอกแหละผมมองว่า ใช้ประโยชน์ครับนี่คือเรารีวิวตัวอะไรกันเนี่ยเรางงนะเรารีวิวชาวเทียนะอ่ะแต่ก็อย่างที่บอกนะว่ามันก็อาจจะคาดหวังอะไรมากไม่ได้นะ เออคือชาวเทียมันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับอย่างที่บอกถ้าจะเน้นเนี่ยก็อาจจะไปใช้นะครับด่านวิ่งนะครับอ่าหรือสมมุติ guild war อย่างเงี้ยตัวเราอาจจะยังมีน้อยๆอยู่อันนี้มันก็ได้อยู่นะ อ่า buff หลบ skill นะครับ buff วิ่งอ่านี่ก็หวังผลได้อยู่นะครับ อ่าเนี่ยดูเอานะครับว่าเรมเอมิเลียนะครับ คือยังยังใช้ดีนะ อ่าผมจะยังไม่เปรียบเทียบกับรอบนี้นะครับเพราะว่า มันยังต้องดูสักพักนึงก่อนนะว่าว่ายังไงนะครับ อ่าว่าตัวเกมจะมีการปรับให้มันเก่งขึ้นกว่านี้ไหมนะครับให้มีค่าแฝงถึกกว่านี้ไหมนะครับ อ่าเพราะว่าอย่างเรมเอมิเลียเราก็รู้กันนะครับว่าค่าแฝงถึกคือเขาก็มีด้วยนะเออค่าแฝงตีแรงก็ยังถือว่ายังตีแรงอยู่นะครับอ่ะสรุปวันนี้รีวิวตัวอะไรก็ไม่รู้นะนี่รีวิวชาวเทียนะครับอ่าครับบาลคิรีสีเลือดชาวเทียนะเป็นสาวน้อยแวมไพร์ค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตัว Ranger อย่างที่รู้กันนะครับว่าพอเป็นคู่รองปุ๊บเนี่ยความเก่งกาจก็ลดน้อยลงยังดีหน่อยนะที่ buff เนี่ยเขาเป็น buff หน้าป้อมส่วน skill เนี่ย damage มันไม่ทะลุนะครับอ่าถ้าทะลุสมมุติว่าเป็น damage ทะลุใบเนี่ยเออก็น่าจะดีหน่อยแต่ว่าคู่รองก็เป็นอย่างนี้แหละนะ อ่านะครับนี่คือขนาดใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนกับปล่อยตัวไวนะครับก็เรียกได้ว่ายังสู้ไม่ค่อยจะได้เลยนะครับนี่ถ้าเกิดไปใส่เกียร์ฟรีปุ๊บเนี่ยโอ้อาจจะลำบากสักนิดนึงนะอ่ะซึ่งเกียร์ฟรีก็บอกไปแล้วครับอาจจะเป็นธนูก็ได้นะครับเป็นปืน Planet Sniper เกียร์ฟรีอ่ะหรือผ่านคริสต์มาสก็ใช้คาถาคริสต์มาสอ่ะช่องกลางจะเป็นรองเท้าปีกเมฆนะครับอ่าหรืออ่า อะไรอะรองเท้าเดียวนาดอ่ะสมมติไม่มีตัวใส่จริงรองเท้าเดียวนาดนะชุดซานต้าช่องสุดท้ายกระเป๋าออก skill ก็คือชิ้นนี้ครับหรือไม่ก็กระดิ่งก็ได้ตามความชอบเลยนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็อย่างที่บอกว่ารอบนี้เน้นเอาคู่เทพก่อนถ้าจะใช้งานจริงจังเน้นคู่เทพนะอ่าไปดูคลิปที่ช่องกันได้นะครับอ่ะส่วนตัวนี้อ่าก็ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าชอบก็เก็บเอาไว้สะสมได้นะครับอ่าแล้วก็ทำภารกิจนะไปเล่นด่านวิ่งนะครับกราบขอบคุณคุณเดี่ยวนะครับที่ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับอ่ะทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมร้านนี้ Ready and นะครับก็รับเติมเกมนะครับซื้อขายฝากขาย ไอ ดี ก็ทักแชทไปที่เพจ Ready and เลยนะครับเติมเกมทั้ง Android iOS นะ iOS มีจำนวนจำกัดต้องติดตามกันนิดนึงว่ามีโควต้ามาเมื่อไหร่นะส่วน ไอ ดี ก็อยากจะฝากขาย ไอ ดี ระดับเทพๆหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยติดต่อไปที่เพจ Ready and เลยนะครับเพราะว่าร้านนี้นี่เขามีการฝากขายนะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะก็ไปทักแชทที่เพจกันได้เลยนะครับว่าจะเติมเกมจะฝากขาย ไอ ดี อะไรก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ